สิมาซ่ามาเร็วกับบ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะ อืม ขอบคุณกำลังแรงใจ <laughs> ขึ้นมาการตาม <laughs> ไป คิดฮอดบ้านเฮาแท้เด คิดเด้ สัญญาว่าสิขึ้นบ้านเฮา ไปนั่งเบิ่งบุญสวงเฮือหมองเก่า จ้าน้ำมันอยู่ไสเนาะเพิ่นขายน้ำมัน ผู้ใดมีน้ำมันก็มาเพิ่มมาเติมให้แน่เด้อจ้า นอกจากเก็บไว้ซ้ำมามอเตอร์สเก็ตซ้ำมากามลามอเตอร์สเก็ตที่ไทยแลนด์ ไอซูซูกิ ห้องใจ จากมามาเกือบสองปี อยู่ อยู่ริมทาง ค่ะ เอาคันว่าอยู่ใกล้กะอันพ่อได้เห็นอยู่ดอกเนาะ
ผัดเปรี้ยวหวานผัก น่ากิน วันนี้อยู่ที่บ้าน
ขึ้นรถลงเรือไปเหนือลงใต้ไปใกล้ไปไกลก็ขอให้ปลอดภัยทุกเส้นทางเด้อจ้ะสำหรับไร่นี่ไม่เลื่อนขอ ไปอันเยี่ยมน้องสาวหาน้องสาวเพิ่นเพิ่นอีกอยู่ต่างจังหวัดอีก อยู่จังหวัดหนึ่งเนาะจ้าเนาะ สวัสดีค่ะ แต่ตัวน้องบ่งามคือเมียเก่าของอายนั่นนะ ของอายนั่นนะละแก้มขาวจูน แดดดีจ้า ร่วมเดินทางนำกัน <coughs> สิพาให้เห็นวิวบรรยากาศบ้านเมืองเพิ่นเป็นไปจังได มาเบิ่งหน้าเชิมเชิมเจิมเจิมของแม่เลื่อนพาไป สิพาไปไสแน่ เอาสิพาเบิ่งวิวบ้านเสียใจ น้องก็เป็นหญิงธรรมดา ขึ้นรถลงเรือไปเหนือลงใต้ไปใกล้ไปไกลก็ขอให้ปลอดภัยทุกเส้นทางเด้อจ้ะสำหรับไลฟ์นี้แม่เลื่อนขอ แรงวัดสั่นสะเทือนบ่จ้าหรือจังไดนี่แหละ <laughs> แม่เลื่อนก็บ่ฮู้จักคำอธิบายคำเว้าเนาะ แต่ว่า ขึ้นรถลงเรือไปเหนือลงใต้ไปใกล้ไปไกลก็ขอให้ปลอดภัยทุกเส้นทางเด้อจ้ะสำหรับไลฟ์นี้แม่เลื่อนขอ
ผัก ผัดเปรี้ยวหวานผัก น่ากิน วันนี้อยู่ที่บ้าน
ไปแวะหาเพิ่น คันแม่นแม่ป้าก็กดไลค์กดหัวใจขึ้นมา
ออกมาข้างนอกแล้วนะคะวันนี้
ขอบคุณกำลังแรงใจ <laughs> ขึ้นมาการตาม จ้าน้ำมันอยู่ไสน้อเพิ่นขายน้ำมัน ผู้ใดมีน้ำมันก็มาเพิ่มมาเติมให้แน่เด้อจ้า บักหัวใจยังบ่มีไผสูน ย่านแต่ตัวอา คันเปิดอันกล้องขึ้นกับมึงคือหาว้อยว้อยนี่ แม่นบ่มันเป็นล่มว้อยว้อยได้หาว้อยว้อย เป็นภูเขาบ้านเมืองเขาเจ้าเป็นภูเป็นเขาได้จ้าพี่น้องแต่ว่าแต่ว่าหัน ขอบคุณกำลังแรงใจ <laughs> ขึ้นมาการตาม
ผัก น่ากิน วันนี้อยู่ที่บ้านเพื่อนค่ะ
แล้วเบิ่งก้อนเมฆก้อนนั้นฟ้า สวยสวยพี่น้องจ๋า ปลูกบ้านทำบ้านปลูกบ้านสิเขาเจ้าการเฮ็ดดีดี เขาเจ้าต้องไปวัดไปมี เพราะว่าขันถึงอันอันเวลาฮอดหมองลงก็สิอัน เพราะว่ามื้อนี้เดินทางไปต่างจังหวัดจ้าพี่น้องจ้า ทักทายกันในไร่สด ขึ้นมาหาพี่หาน้องมาพูดมาคุยมาเจรจา โอ้ยตบเหรอ โอ้ยคือมืดแท้พี่น้องคะ คือมืดแทบ อุ้ย ลมเอ้ยลม แต่ตัวน้องบ่งามคือเมียเก่าของอายนั่นนะ ของอาย